สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้ในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ เกี่ยวกับ งานเกษตรนะคะ ยังจำกันได้อยู่เนาะ ว่างานเกษตรนะคะที่เราได้พูดกันไปนั้นเกี่ยวกับเรื่องไม้ดอกไม้ประดับใช่ไหมคะ ไม้ดอกก็จะเป็นพวกที่มีสีสันมีดอกนะคะ บางชนิดก็จะมีกลิ่นบางแล้วก็ดอกไม้ดอกนะคะ บางชนิดก็จะมีอายุสั้น หรือบางชนิดก็จะมีเพียงบางฤดูกาลเท่านั้น เช่นดอกอะไร ดอกดาวกระจาย ดอกดาวเรืองลีลาวดีจำปีจำปา ใช่ไหมคะ คุณนายตื่นสายดอกบานชื่นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับเป็นประเภทที่มีใบและลำต้นที่สวยงามนะคะนำมาประดับ ก็จะมีหลากหลายชนิด เช่น พวกบอน พวก สาวน้อยปะแป้งนะคะ พวกพลูด่างอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ รวมไปถึงวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไร บัวรดน้ำ สายยาง ถังน้ำนะคะ จอบเสียม ส้อมพวน กรรไกรตัดแต่งกิ่ง ช้อนพวนอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมคะ เด็กๆก็พอจะ ทราบกันเบื้องต้นแล้วนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ งานนะคะ กิจกรรมที่คุณครูจะให้ทำก็คือแบบพัฒนาทักษะนะคะ ในหนังสือของเราจะอยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า นะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ วงกลม ระบายสีด้วยดินสอนั่นแหละค่ะ ลงในวงกลมคำตอบที่ถูกต้องนะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆอย่าลืม ถ่ายรูป อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อทุกหน้าเลยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้าในไลน์กลุ่มให้คุณครูได้ตรวจแล้วก็เช็คคะแนนให้นะคะ อ่ะ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปให้คุณครูด้วยนะคะ ขณะที่เด็กๆกำลังเรียนหรือว่ากำลังทำงานก็ได้มาฝากคุณครูในไลน์กลุ่มของพวกเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็แวะมาพบปะเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เด็กๆส่งงานนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจอกันเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าสัปดาห์ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ